ไถฟอร์ดครับ อันนี้ราคา55พี่น้อง55มึงเอาเด้อ55อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ทันแล้วเด้นี่ คันมาเพิ่นก็สิใส่ให้ทุกอย่างนั่นล่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นอันเก็บขายเนาะ55คันนี่55เป็นรุ่นไหนบ่ มึงเอา55นี่ ยางไงดิโอ้ยางไง เราเห็นเรียบร้อยไปแล้ว55 550,000มันก็ยังเขียนเป็น640บ่ นี่ <laughs> มัน6,010เกบ่พี่น้องค้านอย่างวุ่น55อันนี้มันค้านอย่างนี่ แม่นค้านนั่นคาราโลบ่ เจ้ามึงเป็นบ่ อันนี้เจ้าเป็นค้านอย่างเด้อพี่น้อง กันมันเป็นคาราโลกันมัน ZM <laughs> F ยัง มึงเอาพี่น้อง เพิ่งสิใส่เบิดเลยนี่หมอแบตหมอหยังก็ได้เตรียมการนี่เบิดทุกอย่างเลยนี่ ยางใหม่งาม
คันนี้เพิ่นว่าเท่าใด
เพิ่นว่า55บ่นะ55ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อผมสิ ถามเราให้ <laughs> เอานี่ล่ะ55ของแท้ นี่55 55ฮะ ขั้นนั่นน่าจะเป็นขั้นคาราโลบ่ ขั้นนี่สิ ขั้นนี่ของพี่น้องมึงเอานี่ผมกับมึงว่าเป็นดอก ผมก็สิทายไปหาผู้ใดอยากได้กะ สนใจกะ รถไถเล่ากะ โทรมาหาผมก็แล้วกันเราบอกว่าโทรมาหาผมรถผมดีเชี่ย ผมหยิบมาถามให้อันนี้หลังคาเพิ่งสิใส่ให้ได้พี่น้อง ใส่ให้เบิดทุกอย่างยางไหมดอกยางหมดง่ายเด้ เฮ็ดไม่เด้อแต่ว่าเราบ่ทันได้เอียงกัน ขันมามึงขันราคาขันมันถือกัน เพิ่นก็สิเก็บให้ได้หลายอย่างอยู่ดอกอ่ะนี่ได้55นี่คันหนึ่งพี่น้อง ติดตามผู้ชมเด้อไทย ได้ว่าป้ายเพิ่นเขียน66640พะนะเนี่ยโซ่หรือจะเป็นแถมโซ่นี่สิแถมบ่บ่แถมนี่ดอกเนาะ เนี่ยแถมโซ่ สนใจเรื่องเครื่องไอเพียงแล้วก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดอยากซื้อก็มาติดต่อเราเลยนี่ นี่ล่ะ อ่ะตามที่ชมเด้อผู้ใดอยากสนใจก็ นี่ล่ะรถ นี่ความเนียง FB เสียตัวนี้ FB นี่แหละเสียขางมันนะมึงเอา FB ทนโทษเนียงกันนี่มึงเอา55พะนะพี่น้องสองเผาอ่ะ ติดตามผู้ชมเด้อ ละ55ราคา550,000ได้พี่น้องเนาะ ติดตามทุกช่องได้เลย55ตัวมันใหญ่เด้อพี่น้องล้อใหญ่ ขอบล้อก็ ขอบล้อนี่ก็12 4 24ล้อหลังก็18 18 4 30อันนี้หัวกลับหัวนะ18 4 30 18 4 30นี่มันขายอ่ะติดตามทุกช่องด้วยพี่น้องเอ้ย ขายขายขายอ่ะ รถไถฟอร์ดอ่ะ นี่แหละพี่น้อง สวัสดีครับ